ให้ฟัง
ก็คือออยออยไก่ใหม่
ไม่ใช่ของของแล้วมันร่วงไปนะ
ออยไก่ใหม่มีของเหมือนกันประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เต้นเต้นนี่ เต้นเต้นก่อน
โอ้ยการใช้พัดด้วยเออ
เออแล้วมันตกลงมานะเขาไม่รู้ว่ามันขยับหน้ามาร่วงเลย
น่ารัก
เต้นเต้นนี่ไอ้วะเต้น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 นะ
อ๋อแล้วมีพัดนี่มาให้ด้วยไม่เอาอะ
พันลูก
เอาเข้าใจ
มีมีเสื้อมีเสื้อ
เอามาก็ได้มาก็ได้เผื่อ
อ่ะก่อน
อาม่าเขาอยากได้
อ่ะก่อนไปหาไปไปหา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 แฟนอุ้ย
เนี่ย
อ่ะอ่ะก่อนละ
มีเสื้อด้วยนะแบบที่สมัยก่อนเขาชอบใส่ผ้าลื่นๆที่มีสกรีนหน้าฟ้าแล้วสกรีนหน้า
ต่อต่อ อ่ะอ่ะก่อนอ่ะก่อน
ลาย
นี่อ่ะอันนู้นไม่อ่ะ
เอาไปนอนไหม
อ่ะก่อนอัญญาอัญญาครับ
นี่มันมาให้มัน
อัญญา
อ่ำอ้ำเหรอคะ
มันก็ทำทุกอย่าง
แล้วต้องทำดิมี
อัญญาไม่เอาสิลูก
มีแค่สามร้อยหกสิบห้าวันทำเอาให้คุ้ม ไม่งั้นเดี๋ยวไม่คุ้ม
ฮะ โอ
ไอ้ลงเยอะน้อยนะบิวบอกอะไรมันเอาหมดเลย
้ ป้อนไม่กินเราอะยังไง
พี่โบไปยืมให้
ไหนไหนแล้ว
แล้วความรู้สึกเนี้ย หรือว่าอะไรนะ
อือไม่ได้สิเราอะมันยังไง
ไม่ใช่เหรอ
ได้เหรอคะ
ถ้าไม่หายก็ไปพักเขาขึ้นไปทำความสะอาดข้างบน
ก็พยายามต่อสู้
โอเคโอเคโอเคเออจะโอเคโอเคเอาไปเอาไปเอาไปอากงให้อากงให้
นั่งนั่งเขาเขาได้ก่อน อ่าอ่าอ่าอ่ะมามีนั่งด้วยอืมอ่ะนั่งลงอ่ะพัดพัดอืมอ่ะไปอ่ะ
เย็นไหมคะไอ้วา
โอ้โห
ไหนไอ้วาเย็นเย็นไหม ไหนพัดสิพัดให้แบบมีสิ
พัดพัด
พัดให้แบบมีสิคะ
พัดพัดอ่ะให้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 
ไหนพัดให้แบบมีสิเลย
อ๋อนี่ มันทำเล็บจริงๆเลยนะมีทั้งองค์ทั้งเอี่ยมด้วยอะ
นี่พัดให้แบบมีเหรอคะ
ใช่
อู้
มีเสื้อนี่ด้วยปลาเสื้อก็สวยนะ อ่ะไปไปสู้กันสู้กัน สู้กันอ่ะสู้กันเหรอคะอ่ะสู้สู้สู้อ่ะสู้สู้สู้เอาไปไหนล่ะอ้วน
ไหนไอ้วาพัดสิพัดกับพี่ฟ้าเลย
อะไร นี่ป้าดูนะอ้วนมันขี่มันเก่งนะ
ใครชนะ
พัดเลยพัดพัด
เอามาเลย
ไปเลย
ลุย
พาพาให้น้ำบวชดิ
ค่ะลุยค่ะ
พาให้น้ำบวชดินี่
มันรู้จักเลี้ยวด้วยนะ
มัน ใช่
นะ
มันรู้จักไถ่ไหมไถ่สองขาแล้วก็ยกขาขึ้นไง
เย็นนี่ เย็นนี่เย็นนี่มือเย็นนี่เย็นนี่เย็นนี่
โอ้ โอ้เย็นจังเลยโอ้โอ้ระวัง